สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับมาให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดวันจันทร์อ่ามื้อนี้วันจันทร์วันที่สิบสามมีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาอดใจรอกันอีกสักครู่เดียวเด้อจ้าลงให้ตามสเต็ปจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่สิบสองวันอาทิตย์ เด่นสองตัวจ้าศูนย์กับสี่วิ่งลูด สำหรับเฉพาะกิจบนออกสามแปดสี่จับคู่เข้าไปที่สี่แปด มาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าล่างสองห้าพลาดไป สำหรับรอบพิเศษ สามเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จับคู่พลาดไปน้องจ้ามาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้าใส่วิ่งสายรูดของเฮาพิเศษบนเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดล่างออกศูนย์หกศูนย์หกแอดจอยจับคู่ถึงศูนย์ห้าน้องจ้าโอ้น่าเสียดายน้องจ้าทั้งศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าจับคู่พลาดไปเนาะมาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้าโอ้โหสายวิ่งสายรูดของเฮาเด้งบนล่างเลยเด้อจ้าสำหรับรอบพิเศษสำหรับรอบปกติ สามเจ็ดสี่เจ็ดสี่จับคู่เข้าไปที่สี่เจ็ด รอบปกติจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าล่างหกหนึ่งหกล่างหนึ่งหกหนึ่งหกสุดกันแอดจอยบริจับใหายเนาะจ้าโอ้โหจับใหาย ตัวใหญ่กันเลยทีเดียวนะจ้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้ามาหกหนึ่งหนึ่งหกจ้าโอ้น่าเสียดายเนาะจ้าสำหรับรอบ วี ไอ พี บนนี่พลาดไปจ้าเก้าเก้าหนึ่งล่างศูนย์เจ็ดโอ้โหตัวเดิมศูนย์เจ็ดบริจับใหายเนาะ กลับมาศูนย์เจ็ดได้อีกเนาะจ้าบริจับใหายแห่งเด้งตัวเดิมเนาะจะเข้าเด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์ไปจ้าสายวิ่งสายลูดของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าปัง สำหรับสูตรสามตัวเสียดไปแต้มเดียวนะจ๊ะ หน่วยรอบพิเศษสามเจ็ดศูนย์แอดจอยจับให้ เจ็ดศูนย์สี่โอ้โหสามกับสี่เนาะจ้าพลาดไปอย่างรอบ อ่าปกติสามเจ็ด สามเจ็ดสี่อันนี้ก็สามสี่เก้าเนาะจ้าอือหืออ่ายินดีกับคนที่ตามด้วยจ้าสำหรับฮานอยของวันที่สิบสองมื้อนี้ก็ถือว่ายังเฮได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอีกเนาะจ้าอ่าก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่สิบสามวันจันทร์จ้ารับชมไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยนะจ๊ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจแล้วก็คำนวณแนวทางวางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันไปแบบ ยาวๆเนาะจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าสำหรับ ฮานอยมื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งกับสาม หนึ่งสามจ้าสำหรับสายวิ่งสายหลุดมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้า จับคู่มี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด กันจ้าหกแปด หกเก้า หกศูนย์ สามตัวจ้าหกหนึ่งสาม เจ็ดสามสี่ สี่หกเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่ศูนย์หนึ่งเจ็ด กับสี่หกเก้า หกศูนย์ สามเจ็ดสามแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้า อ่าสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า